ภาพล่าสุดแพร วรภร สาวปิ้งไก่อังกอร์หลังหายหน้าไปจากวงการ หายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิงนานหลายปีเลยทีเดียวสำหรับแพร วรภร เลิศเกียรติไพบูลย์อดีตดาราสาวช่อง7ที่โลดแล่นเข้าในวงการตั้งแต่ปี 2542 ก่อนจะมีผลงานละครมากมาย อาทิเช่น ทายาทอสูร คุณยายวรนาถตอนเด็ก หรืออังกอร์2 อองซาน รวมถึงเรื่องเจ้าบ่าวกลัวฝน ล่าสุดตอนนี้สาวแพร เธอเปลี่ยนไปเยอะมากทั้งแซ่บขึ้น สวยขึ้นผิดหูผิดตาเลยทีเดียว และผันตัวไปทำค้าขาย ทำเกี่ยวกับการดูลายมือโหราศาสตร์ ดูฮวงจุ้ยต่างๆ ส่วนใครที่อยากจะติดตามสาวแพร ก็ตามวาร์ปนี้ไปเลยจ้า IG TINKYIIWS และเมื่อไม่กี่วันก่อนเพิ่งจะมีประเด็นข่าวโด่งดัง หลังจากที่เธอออกมาโพสต์ฟาดอดีตคนรักที่ทำกับเธอไว้เจ็บแสบว่าไม่อิจฉาแต่อาฆาตค่ะ วงเล็บจนวันตาย ปรบมือให้เพราะไม่เคยอยากให้คู่คุณเลิกกัน เพราะการเห็นคนขึ้นสูงๆแล้วดิ่งลงมามันสนุกกว่าเยอะ #รู้ยัง 7 ปีมีอาถรรพ์ให้ #แด่ผู้ชายห่วยๆเก่า #และผู้หญิงหน้าด้าน ให้เราเป็นหนี้และให้เราสูญเสียอาชีพที่รักและศักดิ์ศรี #เวรกรรมเริ่มจากคนใกล้ตัว และตอนนี้ถึงคู่คุณแล้วค่ะ #จับมือกันแน่นๆนะ โชว์รถแพงๆก็เลี่ยงความตายไม่ได้ #ต่อไปจะประจานความขายของหลอกลวงคน #รูปไม่เคยจางหายเพราะรอเสมอ